ซื้อเขาเจ้าค่ะบ่ได้เฮ็ดเอง เป็นขนมกินเล่นเนาะค่ะ กรอบดี อันใดเราเฮ็ดบ่เป็นเราก็ซื้อกินล่ะ รินมาปอกแป๊กปอกแป๊กล่ะ อันกดผ่านเจน ไร่ทุ่งนาก็ยังบ่ทันได้มีน้ำหลายค่ะ บานกดผ่านเจน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเพื่อนๆ เล่นม่วนๆไปนำกันค่ะ มันมันทอดค่ะเพื่อนๆ เป็นมันม่วง บางหม้องก็น้ำหลายแรงค่ะ กรุงเทพบ๊ายบาย ซื้อเขาเจ้าค่ะบ่ได้เฮ็ดเอง เป็นขนมกินเล่นเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ ผู้ใดเพิ่นบ่ทันได้ผ่าน อันใดเราเฮ็ดบ่เป็นเราก็ซื้อกินเนาะ กรอบๆแซ่บค่ะเพื่อนๆ อืม กรอบดี อันใดเราเฮ็ดบ่เป็นเราก็ซื้อกินบางหม้องก็น้ำหลายแรงค่ะ กรุงเทพ อันใดเราเฮ็ดบ่เป็นเราก็ซื้อกินเนาะ ก็ตกค่ะ ตกซุมื้อ แต่ก็บ่แรง พอซุ่มพอเย็น เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเพื่อนๆเล่นม่วนๆไปนำกันค่ะ ตื่นขึ้นก็หาแนวกิน กรุงเทพฝนกำลังตกค่ะ ไร่ทุ่งนาก็ยังบ่ทันได้มีน้ำหลายค่ะ บ้านเพื่อนๆฝนตกบ่คะได้ข่าวว่าหลายพื้นที่ บ้านต่างจังหวัด ตกกันน้ำโหงน้ำท่วมได้น้ำแล้วค่ะทางหม่อนก็น้ำหลายแฮงค่ะ กรุงเทพทางอันบ้านแม่สอนร้อยเอ็ดก็ตกอยู่ค่ะ แต่บ่ทันได้มีน้ำท่วม บ๊ายบาย ทางอันบ้านแม่สอนร้อยเอ็ดก็ตกอยู่ค่ะ แต่บ่ทันได้มีน้ำท่วม ดีใจนำผู้เพิ่นเฮ็ดนาเนาะค่ะ มีน้ำมีหยังแล้ว บ้านเพื่อนๆฝนตกบ่คะได้ข่าวว่าหลายพื้นที่ บ้านต่างจังหวัด ตกกันน้ำโหงน้ำท่วมได้น้ำแล้วค่ะ กินก็สู้ๆไปม่วนๆไปค่ะ คือแม่สอนนี่ล่ะ แม่สอนก็เล่นนำหมู่ไปม่วนๆค่ะ ทางหม่อนก็น้ำหลายแฮงค่ะ กรุงเทพวันนี้วันหยุดแม่สอน วันหยุดพักผ่อน นอน ดีใจนำผู้เพิ่นเฮ็ดนาเนาะค่ะ มีน้ำมีหยังแล้วก็ตกค่ะ ตกซุมื้อแต่ก็บ่แรงพอซุ่มพอเย็นบ๊ายบายกินไร่ทุ่งนาก็ยังบ่ทันได้มีน้ำหลายค่ะ บ้านเพื่อนๆฝนตกบ่คะได้ข่าวว่าหลายพื้นที่ บ้านต่างจังหวัด ตกกันน้ำโหงน้ำท่วมได้น้ำแล้วค่ะ ดีใจนำผู้เพิ่นเฮ็ดนาเนาะค่ะ มีน้ำมีหยังแล้วค่ะแซ่บอยู่ค่ะเพื่อน เป็น อาหารว่าง ทางบ้านแม่สอนร้อยเอ็ด ก็ตกอยู่ค่ะแต่บ่ทันได้มีน้ำท่วม ดีใจนำ ผู้เพิ่นเฮ็ดนาเนาะค่ะมีน้ำมีหยังแล้ว กิน ทางบ้านแม่สอนร้อยเอ็ด ก็ตกอยู่ค่ะแต่บ่ทันได้มีน้ำท่วม ก็สู้ๆไปม่วนๆไปค่ะคือแม่สอนนี่ล่ะ แม่สอนก็ เล่นนำหมู่ไปม่วนๆค่ะ ก็จะออกหวานไปหน่อย ดีใจนำ ผู้เพิ่นเฮ็ดนาเนาะค่ะมีน้ำมีหยังแล้ว ซื้อเขาเจ้าค่ะบ่ได้เฮ็ดเอง เป็นขนมกินเล่นเนาะค่ะ ก็จะออกหวานไปหน่อยบ้านเพื่อนๆฝนตกบ่คะได้ข่าวว่าหลายพื้นที่ บ้านต่างจังหวัด ตกกันน้ำโหงน้ำท่วมได้น้ำแล้วค่ะไร่ทุ่งนาก็ยังบ่ทันได้มีน้ำหลายค่ะ บางก็สู้ๆไปม่วนๆไปค่ะคือแม่สอนนี่ล่ะ แม่สอนก็ เล่นนำหมู่ไปม่วนๆค่ะ อัน กดผ่านเจน มันมันทอดค่ะเพื่อนๆเป็นมันม่วง ทางบ้านแม่สอนร้อยเอ็ด ก็ตกอยู่ค่ะแต่บ่ทันได้มีน้ำท่วม ค่ะ แซ่บอยู่ค่ะเพื่อน เป็น อาหารว่าง อันใดเราเฮ็ดบ่เป็นเราก็ซื้อกิน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ ผู้ใดเพิ่นบ่ทันได้ผ่าน หลังจากกินข้าวแล้ว อาหารว่างค่ะ ทางบ้านแม่สอนร้อยเอ็ด ก็ตกอยู่ค่ะแต่บ่ทันได้มีน้ำท่วม ตื่นขึ้นก็หาแนวกิน กรุงเทพฝนกำลังตกค่ะ เป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเพื่อนๆเล่นม่วนๆไปนำกันค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ ผู้ใดเพิ่นบ่ทันได้ผ่าน กฎผ่านเกณฑ์ เห็นค่ะ แต่บางพื้นที่ก็ ก็ท่วมถนนคือกันค่ะ อืม มันมันทอดค่ะเพื่อนๆเป็นมันม่วง ผ่าน กฎผ่านเกณฑ์ ก็สู้ๆไปม่วน